สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า วันนี้มามาเปิด กล่อง มาจากนครนะจ๊ะ ต้นไม้มาจากนครจ้า เดี๋ยวมาเปิดดูว่ามีต้นอะไรมั่ง ลุงส่งมาจ้า แป๊บหนึ่งเด้อ จอยหาที่วางก่อน ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาส่งอะไรมาให้มั่ง เพราะว่า มาจากนคร ต้นนี้อย่างเดี๋ยวมาแกะดูกันนะจ๊ะ มีหลายต้นด้วย มีหลายอย่างหลายอย่าง หลายต้นมาก เดี๋ยวมาแกะดูทีละต้นเด้อ จ้า มาแกะดูมาแกะดู แกะยังไงเนี่ย มาแกะดูนะจ๊ะ มาช่วยกันลุ้นว่า วันนี้จะมีต้นอะไรมามั่ง ลุงส่งมาจ้าจากนคร แกจะส่งตั้งนานแล้วแหละ แต่ยายจอยไม่ว่าง ก็เลย ตอนนั้นมันมีต้นไม้แกเยอะ ตอนนี้ มันอาจจะ เนี่ยจ้าเนี่ย โต๊ะ รีดผ้าลูกนะเนี่ย ต้องแกะดู แกะดูจ้า มาช่วยกันลุ้น ต้นไม้ยายจอยส่วนมากมาจากนครนะ แดดมันแรงอะที่นี่มาถึงบางทีมันก็ ทั้งแดดทั้งหนอนนะจ๊ะ ดูเด้อว่ามีต้นอีหยัง บ้าง ตุมุตุมิ น่ารักเนาะ คนส่งมาก็ไม่รู้ไม่ค่อยรู้จักว่าต้นอะไร ถามลุงแล้วลุงบอก เออต้นสวยๆนั่นแหละ กูก็ไม่รู้จักลุงบอก อืม เอาแค่นี้ก่อนพี่น้อง ถามลุงแล้วลุงบอก ลุงก็ไม่รู้จัก บางต้น ช่วยกันลุ้นช่วยกันลุ้น ลุงเห็นว่าชอบปลูกไงก็เลยส่งมาให้ ที่บ้านลุงมีเยอะ ก็เลย มีเยอะอีแม่มึง อันนี้อีก อันนี้อีกจ้ะ ต้นอะไรก็ไม่รู้นะ ทั้งคน ส่งคนรับไม่รู้จัก วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน มีหลายต้นหลายต้น หัวอีหยัง ต้นอีหยังนี่ เยอะเยอะเยอะ นี่อีเหนาขาว อีเหนาแบบขาวๆ อันเนี้ย แกะตีทีละต้น เด้อ ต้นนี้ยัง แกะ แกะยังไงเนี่ย ท่านผู้ชม แกะยังไงท่านผู้ชม ช่วยลุ้น ช่วยลุ้นจ้า ยายจอยบอกเอาต้นอะไรก็ได้ อืม ต้นอีหยังก็ได้ ส่งมา ส่งมา อันนี้อีเหนาขาว อีเหนาแบบใบขาวๆแน่เลย เจ้าเว็บ เจ้าเว็บ เปิดตัว เปิดตัว อืม ใช่ ใช่ไหม ใช่ไหมเพื่อนๆ เนี่ย อีเหนาแบบขาวไหม แบบขาวอ่ะ ขาวทั้งต้น ขาวทั้งใบเนี่ย อืม ขาว อีเหนาขาว แล้วก็ นี่อย่างเนาะ หลายต้น หลายต้นพี่น้อง เพื่อนๆ หลายต้นอยู่ แกะก่อน แกะก่อน ช่วยกันแกะ โอ้เนาะ โอ้เนาะ ปลูกต้นไม้ เสียตึงมาลุ้นมาดูต้นไม้อีกเด้อ อ้าว นี่ต้นอะไรนี่ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยจ้ะ ต้นนี้อย่างเนาะ ไม่ไม่รู้จักเหมือนกัน ต้นอะไรยายจอยก็ไม่รู้จัก แต่ก็สวย สวยทุกต้น ยามว่างๆ นั่งดูสวน มันบังหน้าเลยนั่นน่ะ อืม อันนี้อีก อันนี้ อันนี้ ไก่สุดสงวนไหมเนี่ย ใช่ไหมเพื่อนๆ หรือว่าอะไร เนี่ย จอยก็ไม่ไม่รู้ด้วยไม่รู้ คนส่งก็ไม่รู้ด้วย ที่บ้านมีเยอะบอก มีหลายอย่าง อันนี้ กวักโพเงินไหม ไหนโพเงินโพทอง ต้นไหน ต้นนี้เหรอ นี่โพเงินเหรอ กวักโพเงินเหรอ เนี่ย เนี่ยพี่น้อง ใช่ไหม กวักโพเงินไหม แกมีตั้งโพเงินโพทองแหละ แต่ตอนนี้โพทอง มันตายบอกน้ำท่วม ใต้น้ำท่วมนะจ๊ะ กวักโพเงิน กวักโพทอง แล้วนี่ก็ แต่ยายจอยค่อยเก็บ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง นี่จ้ะ ต้นอะไรเนาะ ใช่โพเงินโพทองอะไรของเขาหรือเปล่า ยายจอยก็ไม่รู้จักเด้อ ชอบปลูกแต่ไม่รู้จักชื่อ ชายชนยายจอยก็ ไก่น้องไก่สุดสงวน น้องไก่ ไก่ราชาไอไก่ราชาวดี น้องไก่อะไรอีก อยู่ในสวนยายจอยก็มาจากนครเด้อ มาจากนคร มาจากนครซี่พี่น้องเออ เดี๋ยวไปแกะอีกทีนะ แกะให้เพื่อนๆดูก่อน นี่อีก นี่อีกต้นหนึ่งจ้ะ อันนี้น่าจะเป็นไก่สุดสงวนไหม หรือว่าอะไร ช่วยบอกหน่อยยายจอยก็ไม่รู้จัก รู้จักแต่เนี่ยแหละ อีเหนา อีเหนาจ้า อีเหนาขาว แบบขาวๆอะ ใบขาวจั๊วะเลยนะ อืม แล้วก็นี่ สวยนะใบนี้ อันนี้น่าจะเป็นกวักโพโพเงินเหรอ ใช่ไหมเพื่อนๆ ใครรู้จัก มันมีโพทองด้วยนะกวักโพทองอะไรเงี้ย แต่มันมันมันตอนนี้มันมันมันตาย เดี๋ยวค่อยเอาใหม่ ค่อยสั่งใหม่ ค่อยค่อยขอใหม่ แล้วก็นี่อีก อันนี้อันนี้ไม่